ทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ทำสวนทำไร่วิถีไทยคุ้นเคย พัฒนาต่อยอดไม่นิ่งเฉยเกษตรไทยไม่ละเลยเพราะมีหัวใจเกษตร ปลูกผักพันธุ์พืชสมุนไพรทั้งสวนนาไร่เกษตรไทยอินทรีย์นำความรู้ภูมิปัญญาที่มีด้วยสองมือนี้ เมืองไทยเมืองเกษตร
เกษมและภรรยามีความสนใจปลูกและศึกษาเรื่องต้นมะปี๊ด เพราะเห็นว่าเป็นพืชสวนครัวพื้นถิ่นของจังหวัดจันทบุรีที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่มักโค่นต้นมะปี๊ดที่ปลูกแซมไว้ในสวนทิ้ง แล้วหันไปปลูกไม้ผลเศรษฐกิจแทน
ครับต้นนี้เป็นมะปี๊ดที่เกิดจากเมล็ดเนาะนะครับตัวนี้ก็เกิดเองตามธรรมชาตินะครับอายุก็ประมาณสักสามปีนะครับคือต้นที่เป็นต้นจากเม็ดเนี่ยมันจริงมันมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์สูงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าต้นนี้ผมทดลองเก็บไว้นะครับแต่ก็ยังมีผลใหญ่ความเปรี้ยวก็ยังเหมือนเดิมแต่ สิ่งที่มันติดมาคือเรื่องของหนาม หนามค่อนข้างเยอะ นะครับถ้าเป็นมะปี๊ดที่เราเอามาปลูกเนี่ยจะไม่ค่อยมีหนามแต่ตัวนี้มีหนามเยอะ นะครับแต่ความดกก็มีนะครับความดกก็ก็คล้ายๆเดิมแต่ตัวนี้กำลังเช็คดูว่ารสชาติมันจะแตกต่างไหมแต่แต่ความเปรี้ยวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับส่วนโรคก็ก็มีทั่วไปเหมือนกับมะนาวเนาะมีเรื่องของเพลี้ยไฟไรแดงก็มีเหมือนกันครับคือพอเราปลูกเยอะๆส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องดูแล นะครับ
มันจะทำทำไงอะคะเพลี้ยไฟลายแดง
ส่วนหนึ่งผมจริงๆสวนที่นี่ก็จะใช้เป็นเป็นน้ำหมักที่เราเน้นการไล่แมลงมากกว่าครับคือไม่ได้ไม่ค่อยได้ข้ามเพราะว่าจริงๆเราอยากจะทำเป็นเป็นเป็นสวนที่เป็นสวนอินทรีย์เล็กๆนะครับพื้นที่ประมาณสักสองไร่ตรงนี้นะครับก็ก็ใช้เป็นน้ำหมักบ้างใช้เป็นพวกยาฉุนบ้างนะครับในส่วนของการไล่ใช้สารสะเดาบ้างส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนปุ๋ยก็จะเป็นพวกกากปุ้งกากกุ้งกากปูที่ที่ที่ชาวบ้านแถบเนี้ยที่เขาแกะกันนะครับผมก็พยายามรวบรวมแล้วก็เอามาใส่ตามโคนมันนะครับก็เป็นเศษของเปลือกกุ้งเปลือกปูต่างๆนะครับเพิ่มแคลเซียมให้มันไปตรงนั้นนะครับก็ก็ทำตามวิถีเดิมๆแต่ผมไม่ค่อยไปเร่งเรื่องเรื่องเคมีมากนักในส่วนนั้นครับ ส่วนการดูแลแต่ปีหนึ่งเราก็ต้องบำรุงเหมือนกันครับเรื่องของของของปุ๋ยที่ต้องเป็นปุ๋ยเคมีก็ต้องใส่บ้างนะสูตรเสมอปกตินี่แหละครับเนาะก่อนออกดอกหลังจากเราเก็บแล้วแล้วก็ดูแลมันปกติ
เขาจะออกดอกช่วงไหนบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วมะปี๊ดมันออกดอกทั้งปีนะครับมันก็จะสลับกันออกดอกทั้งปีนะครับผมเก็บได้ประมาณ หกเจ็ดรุ่นนะ จริงๆแล้วมันจะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันไปแต่ช่วงที่มากสุดคือช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภามีนานี่ผลผลิตจะออกมากราคาค่อนข้างที่จะตกต่ำแต่ว่าหลัง สองสามปีหลังมาเนี่ยครับมันค่อนข้างราคาที่จะนิ่งเพราะว่า มันมีคนใช้เนาะคนคนที่มีผู้บริโภคมากขึ้นก็ราคาก็อยู่ประมาณสักยี่สิบบาทตอนนี้อยู่ราคาประมาณสักยี่สิบห้าบาทต่อกิโล นะครับก็เป็นประมาณนั้นนะครับ
เขาชอบน้ำไหมคะเราต้องมีระบบเดิน
เอ่อผมผมเดินระบบน้ำไปให้แต่ว่ามะปี๊ดเองก็ก็เป็นพืชที่ที่ไม่ได้ต้องการน้ำมากจนเกินไปเหมือนส้มเหมือนอะไรนะก็แต่ต้องให้เลี้ยงไว้บ้างเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเราให้มากไปเนี่ยใบมันจะมันจะบ้าใบออกใบอย่างเดียวเลยนะครับในส่วนของถ้าเราจะให้มันออกดอกก็ต้องปล่อยให้มันแห้งๆโศกๆนิดนึงก็จะสามารถให้เห็นดอกได้นะครับก็จะควบคุมในระดับหนึ่งแล้วที่นี่พื้นตรงนี้มันจะเป็นพื้นพื้นดินดินทรายเนาะที่ดินทรายข้างล่างก็จะเป็น คล้ายๆติดทะเลครับที่นี่มันจะเป็นดินที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นทรายเยอะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเศษหอยเศษกุ้งเศษปูที่เป็นพอเลยไปเนี่ยห้าร้อยเมตรก็จะเป็นทะเลละนะครับก็จะเป็นพืชที่อยู่ในพื้นที่ที่คล้ายๆน้ำกร่อยประมาณนึงนะครับ
มันมี ข้อดีใช่ไหมคะ
ผมว่าข้อดีนะคือคือที่เนี่ยผมผมปลูกสองปีเนี่ยถือว่าเติบโตได้เร็ว นะครับเพราะว่าไปไปที่สวนอื่นของเพื่อนก็ยังไม่โตเท่าไหร่แต่เพื่อนก็บอกว่าที่นี่น่าจะเป็นพื้นเรื่องของพื้นทรายที่น้ำมันรับแล้วก็ระเหยออกไปซึ่งน่าจะซึ่งซึ่งมะปี๊ดน่าจะชอบอย่างนั้นนะครับเป็นพื้นทรายมากกว่าครับ
ส่วนระยะนี่พี่ก็คือปลูกระยะ
ที่สวนเนี่ยผมค่อนข้างจะปลูกไว้ชิดมากเพราะว่าหนึ่งเราต้องการปลูกให้เป็นที่ได้เรียนรู้ของของคนที่มาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องผลผลิตเนี่ยผมคิดว่าถ้าโตแล้วเราก็สามารถที่จะตอนออกได้นะครับก็ตอนนี้ก็วางไว้ที่ประมาณเมตรเมตรครึ่งไม่เกินสองเมตรต่อต้นนะครับที่นี่มีมาสักสี่ร้อยต้นนะครับ
พื้นที่เพียงหนึ่งไร่สามารถปลูกต้นมะปี๊ดได้ถึง สี่ร้อย ต้น ซึ่งสวนพี่เกษมปลูกในระยะชิดที่ หนึ่งคูณหนึ่ง เมตร รวบรวม สาม สายพันธุ์ของต้นมะปี๊ดไว้สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคคลทั่วไป คือพันธุ์พวงจันทบุรี พันธุ์ยักษ์หรือพันธุ์จักรพรรดิและพันธุ์ด่าง มะปี๊ดเป็นพืชที่ดูแลง่าย ปลูกเพียง สอง ปีก็เก็บผลผลิตได้ ให้ผลผลิตจำนวน สามสิบ กิโลกรัมต่อปี และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สูงสุดต้นหนึ่งให้ผลผลิตได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อปี
สำหรับต้นนี้ที่พี่พามาดูนี่ก็คืออายุประมาณเท่าไหร่คะ
สำหรับมะปี๊ดต้นนี้นะครับก็อายุประมาณหกปีนะครับจริงมันโดนทำสาวไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะครับ มันจะออกลูกจริงๆมันออกทุกทั้งปีมะปี๊ดนะครับมันเป็นเป็นพืชที่เป็นพืชมหัศจรรย์ของจันทบุรีประเภทชนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมีดอกมียอดก็คือเห็นดอกมันจะมีเกสร ตัวผู้ตัวเมียอยู่ในตัวเดียวกันครับที่มันดกเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเกสรตัวผู้กับตัวเมียอยู่ตัวเดียวกัน
อืม
นะครับมันถึงผสมกันได้ได้ง่ายแล้วก็ที่จะทำให้มันดกได้ง่ายนะครับในส่วนของการใช้ประโยชน์ก็เราก็ใช้ลูกประมาณ ประมาณแก่พอแก่พอสมควรครับแต่ไม่ถึงกับเหลืองมากเนาะก็จะเป็นลูกประมาณนี้นะครับ
ทำไมเราถึงไม่เอาเหลืองมากคะ
ที่ ตัวเหลืองมากบางทีการที่เราไปทำน้ำมันจะทำให้มันมีกลิ่นเร็วขึ้น นะครับเหมือนเหมือนผลไม้ที่มันสุกเกินไปเนาะในส่วนของถ้าเป็นผลที่มันอยู่ในระหว่างระหว่างที่มันแก่พอสมควรเนี่ยก็ก็จะทำให้น้ำตัวนั้นรสชาติมันดีกว่านะครับทางกลุ่มก็พยายามจะใช้คัดเลือกประมาณนี้ส่งให้ลูกค้า ครับผม
ตั้งแต่ลงปลูกจนถึงเก็บได้เนี่ยค่ะใช้ระยะเวลายังไงดูแลยังไงคะ
อ๋อ จริงๆแล้วมะปี๊ดนะครับเป็นพืชที่ที่ดูแลง่ายแล้วก็ก็ปลูกง่ายเนาะเราเราสามารถที่จะไปหากิ่งพันธุ์ตามตามสวนต่างๆที่เขาตอนหรือเขาควบแน่นก็ได้เนาะเราสามารถที่จะลงนะครับพอลงปลูกเนี่ยนะครับก็เป็นการปลูกทั่วไปนะครับในส่วนของของการเติบโตเนี่ยประมาณสักปีกว่าๆถึงสองปีก็สามารถให้ผลผลิตแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะเต็มที่เลยเนี่ยต้องประมาณสักสามปีครึ่งถึงสามปีขึ้นไป สามปีครึ่งถึงสี่ปีขึ้นไปก็จะให้ผลผลิตที่ที่สูงขึ้นนะครับต้นนี้จริงๆมันสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะพอดีผมตัดออกไปนะครับหก หก เจ็ดปีนะครับเป็นพืชที่ที่ทนพอสมควรแล้วก็มันไม่ให้มีโรครบกวน นะครับ
ทำไมเราถึงตัดที่เราเรียกว่าทำสาวเหรอคะ
ครับคือคือกิ่งพอได้อายุระหว่างหนึ่งมันจะมันจะรู้สึกมันแห้งๆเหมือนเหมือนคนแก่เนาะมันแห้งๆพอเราตัดขึ้นมาใหม่มันก็จะทำให้มันมีกิ่งก้านสาขาใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะให้มันมีสามารถมีดอกสามารถผลิตดอกผลิตยอดได้ได้มากกว่าครับเขานิยมทำสาวกันช่วงนั้นครับครับ
ทำแค่ครั้งเดียวไหมคะหรือทำตลอด
เออจริงๆแล้วผมทำแค่ครั้งเดียวครับ จริงๆพืชตัวนี้มันอยู่ได้ถึงถึงสิบกว่าปียี่สิบปีนะนะครับแต่ว่าเราตัดแค่ครั้งเดียวนะครับ
ตั้งแต่ติดดอกเนี่ยค่ะ
ครับ
จนเป็นผลที่เก็บได้นะคะใช้ระยะเวลา
ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ครับประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเหมือนพืชทั่วๆไปนะครับที่ที่จะที่จะออกผลผลิตเหมือนกันนะครับคือปกติแล้วมะปี๊ดถ้ามันออกออกดอกออกยอดเนี่ยมันก็จะเห็นเห็นดอกนะครับแต่ช่วงนี้บ้านเราฝนมันค่อนข้างเยอะก็เลยก็เลยอาจจะบ้าใบไปนิดนึงนะครับ ต้นชุดนี้ครับมันมันโดนเก็บไปช่วงหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ละนะครับอาจจะเมืองต้นก็เริ่มแซมแซมดอกแล้วล่ะ นะครับครับ
เห็นมีลูกใหญ่ลูกเล็กสลับกันไป
ใช่ครับใช่ครับมันก็จะจะเป็นตัวนี้เป็นต้นสายพันธุ์พื้นเมืองเนาะเราเราเรียกว่าต้นต้นพันธุ์พวงมันจะออกมาเป็นพวงพวงครับ นะครับถ้าลักษณะมันก็จะเป็นต้นต้นพวงพวงออกมาก็จะมีหลายลูก นะครับ จริงๆมะปี๊ดมันมันน่าจะมีหลายสายพันธุ์นะครับแต่ที่สวนนะผมมีอยู่สามสายพันธุ์หลักๆละก็คือพันธุ์พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พวงตัวนี้เราจะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่แต่นี่ไม่ยังไม่มีลูกเป็นลูกลูกโตๆเกือบเท่ามะนาวนะครับแล้วก็จะมีมะปี๊ดที่เป็นพันธุ์พันธุ์ลายพันธุ์ด่างนะครับซึ่งซึ่งทุกทุกพันธุ์ก็สามารถที่จะเอามาแปรรูปเอามา บริโภคได้ครับ
ความแตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงคะ
เออในในส่วนหนึ่งคือถ้าถ้าเรามองทั่วไปเนาะถ้าทางกายภาพเนี่ยลูกโตลูกพันธุ์พวงเนี่ยจะต้นคล้ายๆกันหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ทางกลุ่มกำลังกำลังรวบรวมสายพันธุ์อยู่ว่า ในตำบลวันยาวหรือในอำเภอขลุงหรือในจันทบุรีมันมีมะปี๊ดสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับพยายามที่จะรวบรวมไว้ในสวนนี้เพื่อให้คนคนที่สนใจเรื่องมะปี๊ดซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นเนี่ยมาได้มาเรียนรู้ที่สวนแห่งนี้นะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำข้อมูลอยู่การเก็บรวบรวมอยู่นะครับก็เราก็จะออกไปตามสวนสมาชิกที่ที่มีมะปี๊ดนะครับต้นสองต้นเราก็ถือเป็นสมาชิกเนาะแล้วก็ลองไปดูซิว่าต้นที่เขาใหญ่ที่สุดมันต้นขนาดไหนลูกเป็นยังไงต้นเป็นยังไงแล้วก็เก็บกลับมานะครับทำเป็นบันทึกไว้แล้วก็เดี๋ยวจะรวบรวมกิ่งพันธุ์มาไว้ที่ในสวนนี้เพื่อให้เพื่อให้คนที่สนใจได้มาศึกษาว่าเออมะปี๊ดจริงๆมันก็ก็มีหลายสายพันธุ์แล้วก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองของจันทบุรีจริงๆครับ
จริงๆแล้วมะปี๊ดเนี่ยค่ะ เป็นพืชเหมือนกับว่าจะไม่มีค่าเลยนะคะทำไมพี่ถึงมองเห็นตรงนี้อะคะ
ครับก็เล่าอย่างนี้เนาะในส่วนของสัก ประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับมะปี๊ดถ้าพูดถึงมะปี๊ดเนี่ยท่านในบนวันยาวหรือในอำเภอขลุงเนี่ยนะครับเป็นแหล่งที่ที่มีมากที่สุด ก็ว่าได้เพราะว่าทุกสวนก็จะมีมะปี๊ดนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับ ด้วยด้วยด้วยความนิยมเรื่องผลไม้ซึ่งมีมูลค่าสูงขึ้นเนาะทุเรียนมังคุดเงาะลองกองก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงแล้วก็ส่วนหนึ่งคนที่กินมะปี๊ดเองในเป็นคนในเฉพาะพื้นถิ่นผู้เดียวเองนะครับก็จะรู้เฉพาะคนจันทร์ใหญ่คนจันทร์ก็กินกันก็เอามาแทนมะนาวเนาะทำเรื่องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ่ยน้ำดื่มเอ่ยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคนโบราณเขาใช้เปลือกมันนะครับทำน้ำพริกกุ้งแห้งแล้วก็กินเป็นเป็นเป็นยายาระบายยาขับลมส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยเนื่องที่มันไม่มีราคาก็เลยไม่ค่อยมีคนปลูกแล้วคนก็ตัดทิ้งไปนะครับแต่ทางกลุ่มของเราเนี่ยนะครับก็เห็นว่าเอ๊ะมะปี๊ดจริงๆเป็นพืชพื้นถิ่นที่น่าอนุรักษ์ไว้แล้วก็น่าจะแปรรูปผมก็เลยทดลองทำเรื่องของการแปรรูป เรื่องของน้ำมะปี๊ดเป็นตัวแรกออกไปแล้วประกอบกับจังหวะที่ที่จันทบุรีมีมีความความบูมเรื่องท่องเที่ยวนะครับเรื่องโฮมสเตย์ต่างๆในอำเภอขลุงซึ่งซึ่งมีคนมามากมายแล้วก็ประกอบกับ วัตถุดิบที่หนึ่งที่ต้องใช้คือมะปี๊ดเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นมันเป็นตัวหนึ่งที่ต้องไปแทนมะนาวในน้ำจิ้มซีฟู้ดคือใครมาก็ต้องมากินน้ำมะปี๊ดเพราะว่ามันจะต้องกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกับกุ้งหอยปูปลาเนาะก็ทำให้คนคนที่มาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดรู้จักมะปี๊ดมากขึ้นแล้วก็ถามหา ตอนหลังตลาดมันเริ่มดีทางผมก็เลยเอ๊ะมันก็น่าจะเป็นพืชที่เราน่าจะทำทำธุรกิจได้ส่วนหนึ่งนะทางกลุ่มก็เลยคิดว่าเออทางนั้นเราก็ทดลองทำนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทำมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วล่ะนะครับซึ่งผลตอบรับก็ค่อนข้างดีครับ ครับ
การที่เอามะปี๊ดไปแทนในน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยค่ะ มันมันดึง จุดเด่นอะไรขึ้นมาคะ
เอกลักษณ์ของมะปี๊ดนะครับคือเขาจะมีความหวานในตัวเองประมาณประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ หกบิกนะครับคือในตัวก็มีความหวานในตัวเองนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับถ้าเราใช้มะนาวก็จะเป็นกลิ่นมะนาวที่เราคุ้นเคยนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยมะนาวแต่ว่าถ้าคนเคยทานมาถ้าคนได้ลองทานมะปี๊ดนะครับก็จะจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์คือจะมีความเปรี้ยวความหวานความกลมกล่อมในตัวมันเองนะครับแล้วสีสันก็จะจะไม่ได้ใสมันจะเป็นสีเหลืองๆเข้มๆนะครับถ้าคนที่มาก็ผมว่าคนที่มาเที่ยวจันทบุรีส่วนใหญ่ก็จะโดนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดไปโดยปริยายเนาะนะครับซึ่งซึ่งก็ทำให้คนได้รู้จักมากขึ้นแล้วฮะนะฮะก็ส่วนหนึ่งก็ประมาณนั้นครับ
ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาได้ชักชวนเพื่อนบ้านในพื้นที่ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีหันมาปลูกต้นมะปี๊ดเพิ่มขึ้นรวมสมาชิก สามสิบ ครอบครัวจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาทรัพยากรชีวภาพตำบลวันยาวอำเภอขลุงขึ้นและจัดทำเป็นโครงการความหลากหลายทางชีวภาพระดับชุมชนโดยมีเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอขลุงเป็นผู้ให้คำแนะนำ
ส่วนใหญ่ที่ผมรับซื้อจากเครือข่ายคือเป็นลูกสด
แล้วพี่ก็มาแปรรูป
ลูกสดใช่ครับผมมาแปรรูปต่อคือบางทีเราไม่พอเราก็ต้องใช้เครือข่าย
อืม
คือพอทำเป็นธนาคารความหลากหลายในพื้นที่ตำบลมันยาวเสร็จผมก็จะมีสมาชิกเครือข่ายธนาคารความหลากหลายมาครับว่าส่วนนั้นเราก็ต้องเข้าไปดูของเขา แล้วก็ขอตัดกิ่งพันธุ์ไว้ในสวนแล้วก็รับซื้อผลผลิตเขาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะทำการตลาดช่วยเขาด้วยส่วนหนึ่ง นะครับก็จะเป็นการต่อยอด
เดือนเดือนหนึ่งนี่ใช้เยอะไหมคะ
ของผมตอนนี้ส่งวันละร้อยกิโล ก็เตือนหนึ่งประมาณประมาณสามตัน
ส่งส่งส่ง ส่งร้อยโลนี่หมายถึงส่งสดเหรอคะ
ลูกสดอย่างเดียวนะ
ส่งตามโรงแรมเนี่ยเหรอคะ
ลูกค้าผมนี่อยู่ต่างจังหวัดหมดเลยครับ กัน
เขาเอาไปทำอะไรอะคะ
ลูกค้าก็จะมีหลากหลายคนปุ้ยหนึ่งคือโรงงานที่แปรรูป
อืม
น้ำผลไม้ซึ่งไม่แน่ใจว่าเอาไปทำสูตรต่ออาจจะไม่ใช่น้ำมะปี๊ดเพียวแต่จะไป mix กับ ส้มไป mix กับตัวอื่นนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งคือร้านอาหารนะครับร้านอาหารเนี่ยก็จะจะเป็นร้านอาหารไทยก็มี
อืม
ญี่ปุ่นก็มี
อืม
จีนก็มีเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาเขาใช้แทนส้มยูสุ ที่มันแพงๆราคาโลละสามร้อยบาทแต่เราเขาซื้อเราไปในราคาไม่กี่สิบบาทก็จะไปแปรรูปแทนนะครับ
อืม
ส่วนที่สามก็เป็นร้านพวกกาแฟ กาแฟก็จะไปทำเมนูต่างๆน้ำพันน้ำกาแฟมะปี๊ด อะไรต่างๆนะครับก็จะมีลูกค้าอยู่ สามสี่ กลุ่มหลักๆนะครับแต่เป็นลูกค้าต่างจังหวัดทั้งหมดเพราะว่าลูกค้าบ้านเราหาได้ยากเพราะว่าเขาสามารถจะเข้าถึง
ค่ะ
แหล่งได้ได้ง่ายอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าถามว่าผลผลิตพอไหมตอนนี้ผมว่าไม่พอ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนมันเริ่มรู้จักมากขึ้นคนต่างจังหวัดเริ่มผมส่ง เชียงใหม่ก็เคยส่งนะครับใต้ก็เคยส่งคือเขาเขามากินที่มาเที่ยวแล้วเขาเขารู้สึกติดใจอยากลองทำขายนะครับก็ก็เป็นเป็นตัวหนึ่ง
สำหรับมะปี๊ดเนี่ยค่ะต้นหนึ่งตอนสองปีที่เขาให้ลูกเนี่ยค่ะเขาจะให้ประมาณกี่โลอะคะต่อ
ครับ ผมตีไว้สองปีเนี่ยถ้าทั้งปีประมาณเราตีนะประมาณสักสักสามสิบกิโล
อืม
ต่อต้นนะ
อืม
ถ้าสามสิบกิโลต่อต้นคุณปุ้ยลองคูณราคาพื้นฐานสักเอาสักยี่สิบบาทพอราคาส่ง นะครับ
ต้นละหกร้อยต่อปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นะ ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าเขาตัวต้นใหญ่ไปอีกเขาก็จะให้ไป
ให้มากกว่านั้นครับให้มากกว่านั้นครับ บางต้นมีได้ถึงเป็นเป็นร้อยโลนะท่านถูกดกดกเป็นร้อยโล
อืม
นะครับ เนี่ยผมมีถ้าผมมีอ่ะผมมีร้อยต้น
ค่ะ
ผมมีร้อยต้นผมผมสองปีผมได้สามร้อยก็คือตันได้สามตันถูกไหมครับ สามตันปีละหกพันปีละหมื่นได้สบายๆถ้าปลูกแซมนะ ถ้าปลูกแซมนะครับ นี่ไม่รวมเรื่องการแปรรูปนะครับถ้าแปรรูปก็จะมูลค่ามันก็จะไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นพืชที่ถ้าถามว่าราคายี่สิบบาทตัวนี้ผมว่ามันน่าจะดีกว่าลำไย บ้านเราในช่วงหนึ่ง นะครับลำไยกว่าจะได้ยี่สิบบาทเราต้องไปคัดลูกไซส์นั่นนู่นนี่
อืม ค่ะ
แล้วก็การดูแลก็ต้องมีเรื่องค่าลงค่าแรงแต่ผมว่ามะปี๊ดเป็นพืชที่ ที่เรามีไม่ได้สวนแต่ว่าคือชาวบ้านอาจจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของมันเพราะว่ามันไม่ได้ขายไง
อืม
นะครับคือถ้าถ้าผมว่าถ้าถ้าทำให้เป็นธุรกิจผมว่าน่าสนใจเรื่องมะปี๊ดอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ตลาดตอนนี้อยู่ที่ร้อยโลต่อวันก็คือมีแนวโน้มที่จะขยาย
มีครับคือมันมีมันมีบริษัทที่จะทำสัญญาแต่เรา เรายังเช็คจำนวนของมะปี๊ดบ้านเราไม่ค่อยได้ เพราะว่าบางคนก็มีน้อยมีมาก แล้วก็ไม่เคยขายเลย บางคนมีเป็นสิบยี่สิบต้นนะแต่เพียงแต่ว่าปล่อยให้ร่วงไง เรายังไม่เจอแต่จริงๆตอนนี้คือกำลังทำงานตรงนี้อยู่ว่า ถ้าเราสามารถรวบรวมสมาชิกที่เป็นสมาชิกธนาคารความหลากหลายได้แล้วก็จะสามารถรวบรวมผลผลิตได้ อย่างน้อยเราก็ช่วยพี่น้องที่มีมะปี๊ดคือ สองก็คือไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปจากเมืองจันทบุรี
ค่ะ
นะครับถ้าไม่งั้นก็จะโดนทุเรียนโดนมังคุดซึ่งซึ่งเราเห็นราคาอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าพืชตัวนี้เป็นพืชที่น่าเสียดาย
ค่ะ
นะครับเพราะมันสามารถที่จะแปรรูปแล้วก็ทำทานได้ทั้งปี ถ้าแนวโน้มมันสามารถที่จะส่งออกไปให้พี่น้องทางอีสานทางตะวันทางเหนือทางกินเป็นด้วย ผมว่ามันน่าจะน่าจะเป็นพืชตัวหนึ่งที่มีอนาคต
อืม
นะครับกับสามคือมันเป็นพืชไม้ประดับ ที่เป็นไม้มงคล
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งถ้าเรามีกลุ่มที่มาจัดการต่อเรื่องเรื่องทำไม้กระถางให้มันออกลูกเต็มกระถางแล้วก็จำหน่ายไป ผมว่าน่าจะเป็นสินค้าของ ของบ้านเราได้อีกตัวหนึ่งซึ่งซึ่งทางกลุ่มก็กำลังดำเนินการตรงนั้นอยู่ครับ
มะปี๊ดส้มลูกเล็ก ชาวบ้านนิยมที่จะใช้แทนมะนาวในอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจำพวกต้มยำทำแกง น้ำพริก น้ำจิ้ม ต้มส้ม ทำให้มีรสเปรี้ยว ซ้ำยังเป็นเอกลักษณ์รสเฉพาะในอาหารของคนเมืองจันทร์ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาทำเครื่องดื่ม เป็นน้ำผลไม้ธรรมชาติ มีคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามิน เอ และ ซี สูง ต่อมาได้มีการต่อยอดมะปี๊ดในการแปรรูปด้วยการทำน้ำมะปี๊ดที่ทำขึ้นมาเป็นสองสูตรหลักคือ น้ำมะปี๊ดผสมกับน้ำตาลเกลือเล็กน้อย แต่เพื่อลดความหวานได้หันมาใช้เปลือกต้นชะเอม เพิ่มความหวานแทนน้ำตาล ผสมสมุนไพรประจำถิ่นอย่างเช่นลูกกระวานและกานพลู ทำให้เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตและแบ่งการบรรจุภัณฑ์ออกเป็นขวดแก้วที่เก็บไว้ได้นานถึงหนึ่งปี โดยไม่เสื่อมคุณภาพและไม่ต้องแช่เย็น บรรจุขวดพลาสติกเก็บไว้ได้นานถึงสองเดือนในตู้เย็น นอกจากนี้ยังต่อยอดด้วยการแปรรูปผลมะปี๊ดมาเป็นแยมมะปี๊ด มะปี๊ดกวน มะปี๊ดแช่อิ่ม เป็นขนมสุขภาพทานเล่น และเป็นของฝากของขวัญของเมืองจันทบุรี ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี
ค่ะณตอนนี้อะค่ะพี่ ทำมะปี๊ดขายเป็นแบบไหนบ้างคะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
ค่ะ ตอนนี้มะปี๊ดของเราค่ะมีอยู่เก้าแบบค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นน้ำพร้อมดื่มนะคะ น้ำพร้อมดื่มนี่มีสามสูตร สูตรดั้งเดิม สูตรมะปี๊ดอัญชันค่ะ สูตรมะปี๊ดสมุนไพรค่ะ และมีมะปี๊ดเกล็ดหิมะซึ่งเป็นมะปี๊ดสดนะคะที่ที่ที่ใช้ปั่นค่ะ มีแยมมะปี๊ด มีชามะปี๊ดค่ะ มีมะปี๊ดแช่อิ่มค่ะ ขายผลสด แล้วก็ขายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เข้าสู่กลุ่มบริษัทต่างๆค่ะ
ไม่ไม่คิดมาก่อนเลยว่ามะปี๊ดจะแปรรูปได้เยอะขนาดนี้
เออตอนแรกพี่พี่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะจะไปได้มากขนาดนี้นะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยด้วยความต้องการของตลาดที่สูงอะค่ะ จากจากกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่เข้ามาท่องเที่ยวในจันทบุรีที่เป็นเมืองรองเนี่ยนะคะทำให้ความต้องการของโฮมสเตย์โรงแรมค่ะที่นำไปปรุงอาหารนะคะ มากขึ้น ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยรู้จักมากขึ้น พอรู้จักมากเมื่อเขากลับไปเนี่ยเขาก็สั่งซื้ออร่อยชอบใจสั่งซื้อ เช่นกลุ่มร้านกาแฟค่ะ กลุ่มบริษัท กลุ่มร้านอาหารต่างชาติ เช่นฟิลิปปินส์เวียดนาม มาเลเซียจีน เป็นหลักค่ะที่ที่ใช้ตัวนี้ค่ะในการปรุงอาหาร ทางกลุ่มก็เลยขายได้มากขึ้น ต่อต่อมาเนี่ยพอการขายได้มากขึ้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่า ผู้ปลูกเนี่ยน้อยลงค่ะ เนื่องจากผลผลิตที่ส่งเราเนี่ยเราต้องการผลผลิตวันละร้อยกิโลต่อวันเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งเราได้ค่ะ เราก็เลยหันมาคุยกับกลุ่มกับสมาชิกกับคนที่จะ มีมะปี๊ดอยู่แล้วที่จะปลูกนะคะว่าเป็นไปได้ไหมที่พวกเราจะเพิ่มผลผลิต ค่ะ โดยการปลูกให้มากขึ้นค่ะ ก็ก็พี่น้องค่ะกลุ่มสมาชิกก็ก็โอเคมีเสียงตอบรับที่จะปลูกกันนะคะ ทีนี้พี่ก็ไปเห็นมาอีกว่าจากการที่เราซื้อมะปี๊ดมาในกลุ่มจากพันธุ์ของเราเองเนี่ย โอ้มันมีหลายแบบมากเลย มันมีทั้งพันธุ์ลูกเล็กนะพันธุ์ลูกใหญ่นะมีพันธุ์ด่าง เราก็เลยสนใจที่จะศึกษาถึงว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามะปี๊ดเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์ และเราจะหาสายพันธุ์ไหนที่มันเหมาะกับจันทบุรี เอ่อเป็นไปได้ไหมที่เราจะสืบค้นว่ามันเป็นสายพันธุ์เดิมที่ชาวจันทบุรีเรียกว่าพันธุ์พวงนะคะที่เป็นลูกน้อยๆผิวบางๆกินเปลือกได้กลิ่นหอม ประมาณนี้ค่ะเราก็เลยมาคิดทำในเรื่องของธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพของมะปี๊ดค่ะ เพื่อที่เราจะ สืบค้นสายพันธุ์เดิมกับศึกษาสายพันธุ์ที่มันให้ คุณสมบัติที่ดีที่สุดค่ะอาจจะทนต่อโรคอาจจะผลใหญ่อาจจะมีกลิ่นหอมหรืออาจจะเจอหวาน ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นช่วงอนาคตที่เราจะจะทำให้ได้
ค่ะเป็นช่วงที่เรากำลังเริ่มนะคะในเรื่องของธนาคารความหลากหลายนี่เราเราเราเริ่มลงมือทำแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการสืบค้นอยู่นะคะระยะเวลานี้เราใช้เวลาแปดเดือนค่ะเราจะสิ้นสุดโครงการที่เดือนกุมภาค่ะแล้วก็จะรู้ว่าเราจะใช้วิธีสแกนทั้งพื้นที่ของตำบลวันยาวและ เอาตำบลวันยาวก่อนค่ะคือจะสแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพี่น้องของเราเนี่ยมีมะปี๊ดทุกบ้านไหมและเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมค่ะโดยการ ให้เชิญ นักวิชาการเนาะจากมหาลัยเทคโนโลยี นครราชสีมาค่ะมาเป็นที่ปรึกษา ค่ะท่านเป็นนักพฤกษศาสตร์ค่ะมาช่วยค่ะ ในในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็สืบค้นสายพันธุ์ ค่ะ
อนาคต คาดว่ามะปี๊ดนี่จะ ทำรายได้ให้กับเกษตรกรหรือว่ายังคงอยู่
อนาคตเนี่ยพี่คาดว่ามะปี๊ดเนี่ยจะทำรายได้ให้กับ พี่น้องเราค่อนข้างมากพี่ใช้คำว่าค่ากับข้าวค่ะซึ่งตอนนี้พี่น้องกลุ่มที่มีมะปี๊ดจริงๆแล้วอายุของเขาประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยทำรายได้มากกว่า สองแสน บาทต่อปี ค่ะ เ, เขามีผลผลิตเพียงร้อยกว่าต้นค่ะก็สามารถทำให้เขา ตัวนี้อยู่ได้ค่ะพี่ก็เลยมองว่าตัวนี้น่าจะให้มันเป็น ส่งเสริมให้เป็นพืชรองค่ะนอกจากทุเรียนมังคุดลำไยแล้วค่ะให้ให้ตัวนี้เป็นเป็นพืชรองของเราค่ะ แล้วต่อไปเนี่ยณขณะนี้ ยังมีผู้รู้รู้จักในการใช้ปรุงอาหารเพียงเท่านี้แต่ถ้าเราประชาสัมพันธ์ออกไปค่ะว่ามะปี๊ดจันทบุรีเนี่ยเป็นมะปี๊ดที่ดีอร่อยค่ะแล้วก็เหมาะที่ เขาเรียกอะไรคะมาจันทบุรีต้องต้องได้กินมะปี๊ดเนี่ยค่ะเมื่อนึกถึงมะปี๊ดต้องนึกถึงจันทบุรีเท่านั้นนะคะทำให้มันเป็นเป็นของของจันทบุรีเนี่ย พี่ว่ามันน่าจะทำให้คนข้างนอกเนี่ยสนใจแล้วก็สั่งซื้อเราได้เป็นจำนวนมากอะค่ะ
ต้นมะปี๊ดนับเป็นพืชประจำถิ่นที่น่าสนใจและควรที่จะมีการส่งเสริมเพิ่มเติมจากที่เคยปลูกเป็นไม้ประดับหรือไม้มงคลเนื่องจากผู้บริโภคทั่วประเทศเริ่มรู้จักและเป็นที่ต้องการมากขึ้นราคามะปี๊ดจึงขยับขึ้นจากเดิม สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมเป็น ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมในปัจจุบัน